สวัสดีครับผมฤทธิ์ลูกอิสานครับ เลี้ยงมันที่เก่าครับมื้อนี้มาปลูกมัน โอ้มันคือแกงแต่ทั้งหลัง เป็นยอดมันบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดครับมันม่วง มันม่วงบ่ค่อยสมบูรณ์กับแครอทครับผม ครับ เป็นอาทิตย์แล้วครับผม <laughs> นี่มันเหี่ยวแห้งก็มี มันม่วงบ่มีเวลาครับผม ตัดได้แล้วว่าสิมาปลูก จะไปเฮ็ดธุระครับผม จนแห้งเลยมาเล็มออกใหม่ครับนี่มาแช่น้ำ เบิ่งครับจนปลายมันแห้ง เรียกเอาครับ จนเกิด <laughs> ปลูกไปเฮ็ดพันธุ์ครับผม มันม่วงนี่ครับซุมหนึ่ง ผมก็ปลูกได้จักกำสองกำนี่แหละมันบ่มีหลายนี่ครับผม เสียดายมันถิ่มก็เสียดายเลยมาปลูกเก็บไปครับ นี่เป็นแครอทครับผม ครับ ตัดไปนำปลูกไปนำครับผม นี่ผมตัดมื้อเช้านี่ ตัดแล้วก็สิมาปลูก ครับ ไปไปเบิ่งปลูกมันแต่ยอดพันธุ์บ่งามเด้ครับ ปลูกไว้พอเฮ็ดพันธุ์ซื่อๆเบิ่งนะ ได้มันม่วงนำเขาเจ้ามาครับ มาโดนแล้วล่ะ แต่บ่มีเวลาจักเที่ยครับ จนแห้ง เป็นว่ามันม่วงหยังบุมันแซ่บครับ แต่ผู้ปลูกยังบ่รู้จักชื่อ นะครับ เบิ่งแห้งๆ แต่เหง้ามันนี่ได้อยู่ครับเขียวๆ พอได้เฮ็ดพันธุ์นี่ครับ ต้นตายต้นบ่ครับนี่อันนี้สามตาสี่ตาครับ ผมสิปักลงสองตา นี่สั้นๆพอได้เฮ็ดพันธุ์ครับ นี่นะยอด เอา <laughs> จั่งซี้ล่ะครับปลูก <laughs> ดีฝนตกมาใส่ให้ครับ ฝนตกเมื่อวานเมื่อก่อน มันเนี่ยมันยอดแห้งซี้ล่ะครับเฮ็ดพันธุ์ <laughs> ครับ จักมันสิติดบ่ติด เพราะว่าเหง้ามันยังเขียวๆอยู่ครับนี่ สั้นๆก็ดูคิดดีผมตัดเอาเล็มเอา มึงนะครับนี่เหี่ยวๆจั่งซี้ล่ะ อันนี้เฮ็ดพันธุ์ซื่อๆเด้อครับ <laughs> เฮ็ดพันธุ์ ปลูกเอาพันธุ์ครับ เพราะมันครบอาทิตย์ขวบเก่าแล้วครับนี่ บ่มีเวลาเอามาแล้วบ่มีเวลา ตัดแล้วว่าสิปลูกก็บ่มีเวลาปลูกครับ นี่ครับซุมหนึ่ง นี่เป็นสันผมก็เอาเด้ นี่ครับ สั้นๆอันนี้จักตานี่สั้นๆนี่ครับนี่ ผมก็สิไปปลูกเพราะว่ามันแก่อยู่ครับมันมัน เป็นตาเกิดอยู่มันเขียวอยู่ เพราะหมู่ตะกี้มันก็ยาวอยู่ครับผมตัดออกเพราะมันแห้ง แห้งมันก็ตัดออก วันนี้สิไป ปลูก นี่ครับเบิ่งนะ แห้งๆ <laughs> มาเรียกว่าส่วนที่มันได้ครับ นี่อันนี้สามตาครับผม แต่เทิงๆแห้งครับเมื่อนี้นะครับสีมันแห้งๆมันค่อยแห้งลงขาเข้าไปเน็บใส่ดินกับติดครับผมนี่ ผมเกียน ผมเกียนนั่น ตรงนี้ครับนี่ ตูดนั่นนี่ ค่อยดูดน้ำครับ ตัดดอกเขาก็จุ่มใส่น้ำครับผมนี่ ติดครับตายยากอยู่ดอกมัน ครับน้อยๆสั้นๆ <laughs> ติดนี่ครับ ปลูกพอได้เฮ็ดพันธุ์ ไปครับไปปลูกมัน ลมก็ลมแห้งๆเลยครับอยู่ทุ่งนาพุ่นนะ ลมแห้งครับ ปลูกมันแล้วมื้อนี้ว่าจะมาปลูกอ้อยพร้อมครับอ้อยคันน้ำครับผม โอ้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 อ๋อลมแห้งครับผม นี่ล่ะลมหัวกุด นี่คลองเดียวนี่น้อยครับนี่ นี่ครับคลองนี่ ผมก็เหน็บไปน้ำแน่แล้ว นี่ครับ เดี๋ยวผมก็สิเอาแครอทแซมน้ำ ปลูกแล้ว เหี่ยวแห้งก็ปลูกได้ครับนี่ <laughs> ครับ เหี่ยวแห้งปลูกไปเลยครับ ครับ ผมไถ ร่องคูใหญ่ๆจักแหน่จักหน่อย เสียบคือเก่าแล้วครับผม แต่ผมเสียลงจักสองขอบ่ลงลึก กาว่าให้หัวเขามันลง แทงหัวยาวๆครับ ครับ ใครอยู่ครับดินซุ่ม ฝนตกครับ ผมมาใส่จักสองขอ ว่าดินมันจากซุ่มอยู่ครับ ลองเบิ่งว่าสิเป็นหัวดีบ่เอาใส่สองขอ ครับ สั้นๆเบิ่งเนี่ยขี้ไล่ๆเอาคือเก่าครับ มันเฮ็ดลายนอนเบิ่ง บ่ผิดครับการเฮ็ดเกษตรเนาะ นี่มันสิใส่ลายนอนเลย ถ้าเบิ่งมันสิเกิดบ่ ถมไปเลยครับ แห้งๆ <laughs> ยอดพันธุ์บ่ดีปานใดครับ เพราะว่าเจ้าของบ่ได้มาปลูกมันแต่ตอนเอามาใหม่ๆครับ ตัดยอดพันธุ์ส่งแล้วผมก็เอาก้าน เรียกว่านี้แหน่มาปลูกมาเหน็บเอาดีๆส่งให้ลูกค้าครับ เอาขี้ไล่เจ้าของมาปลูก เพราะว่า ผมส่งยอด ก็เอาเรียกจังยอดดีๆครับ บางเที่ย ก็ใส่คนงานแรงงานตัดแหน่ ยอดบ่งามบ่นั่นผมก็แถมให้ตลอดครับ แถมให้ซุเจ้าครับผม เพื่อไปนำ เพื่อ แนวเราจ้างเนาะ เราบ่ได้นั่น จักเขาเจ้าสิตัดจั่งใดเราก็บอกอยู่นั่นล่ะ ว่าตัดแบบนี้แบบนี้ครับ บางเที่ยก็ติดไปก็ ติดยอดบ่ดีบ่นั่นไปก็ขอโทษขออภัยเด้อครับผม แล้วก็แถมให้ซุเจ้าครับ แถมให้ไปนำ บ่มีผิดหวังครับ ยอดนำผมนี่แถมอย่างเดียว ครับปลูกเก่านี่แหละครับผม ปลูกง่ายๆครับ ปลูกมันแก้ว มันเทศนี่ครับ แต่ครับมันม่วงนี่ครับนี่ มันม่วงเพิ่นว่า เอายอดมานำมามันม่วงครับ เดี๋ยวจักหน่อยผมสิลอง ผมสิเปรียบเทียบ ผมสิจงไว้ปลูก การที่นอนนอนแบบนี้ครับ เราสินอนปลูก กับเราเสียบ อันว่าอันใดมันจะเป็นหัวดีกว่ากันครับ เบิ่งครับ จักทางใดหัวทางใดนั่น มันโดนคักหลายมื้อสาม สามตา สั่น สั่นๆนี่นะครับ <laughs> เสียบไปอย่างเดียว ยังสิไคอยู่นี่ แต่มอแต่แม่นี่ ดินซุ่มติดอยู่แล้วครับ มีระบบน้ำก็ดีแล้วครับ ผมสั่งแล้ว สั่งแล้วทันได้มาส่งอยู่ ผมสั่งตามเพจครับผม สั่งโซลาร์เซลล์กับปั๊มครับ สั่งได้ห้ามื้อแล้ว ทันได้เห็นอยู่ครับ <laughs> ว่าสิมาใส่น้ำหยดนี่แหละครับ คันมาท่านไข่อยู่ ก็สิได้ใส่ระบบน้ำหยดก็คือสิติดอยู่ดอกนะครับนี่น้อยๆจังซี่ ปลูกถ้า แผงโซลาร์เซลล์ กับปั๊มครับ มันสิวางนั่นอันระบบน้ำ ครับ สั่นจังซี่ก็ปลูกได้ครับ เดี๋ยวผมปลูกกันครับมันแดดแห้ง ปลูกแล้วครับ ให้แค่ร้อยก็ปลูกมันนี่ แค่ร้อยสองมัด ไม่ได้นับด้วยครับมัด มัดจุ่มน้ำเลย ครับ ครับ ผมมัดจุ่มน้ำเลย ซื้อมา นี่เดี๋ยวบักเขีย หูบักพริกครับผม มันม่วงปลูกแล้วเหลือแต่แค่รอทนี่นะครับ ผมปลูกสองแถวเลยครับมันม่วง มันม่วงปลูกสองครับ นะครับมันม่วงผมปลูกเป็นสองแถวครับผม ผมอยากมันบ่พอแครอท นะครับมันแครอท นี่มันม่วงครับผม มื้อนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด เมษายนสองห้าหกสามครับ อีกสามเดือน เก็บเกี่ยวได้สองเดือนกว่าสิกู้แล้วครับนี่ บ่คันบ่กู้ก็เอาไปเฮ็ดพันธุ์ ไปเฮ็ดเป็นพันธุ์ครับ เดือนหน่อยๆมันก็สิตัดยอดไป ขยายอีกครับผม ว่านใส่ปุ๋ยมันครับทั้งกบทั้งเบือก แปดไร่ครับผม เลยเหลือหม้องนี้หม้องว่างซ้ำหลุมรถหนึ่งนี่ครับ เลยมาเสียบมันไว้ หามัน ได้ผลครับผม ซื่นดีอยู่ครับแครอทหลังจากแช่น้ำแล้ว เขาแช่น้ำแล้วครับนี่เขาได้ดูดน้ำครับมันจะซื่น เบิ่งแต่ใบเขาครับผมนะแต่ละต้น ยอดน้อยๆมันก็เอามาเฮ็ดเป็น <laughs> พันธุ์ครับบ่พอมี ยอดหายากครับผมนั่นนี่ บ่ค่อยมีปานใดครับ ครับ ปลูกก็คือเก่าแล้วครับผม สิเสียบมาจากสองตาพอ ครับพอมันซื่นอยู่ดอกดินจะซุ่มอยู่ครับ ระยะห่าง ครับคืบจะคืบกว่าๆสักนี้ครับนี่จะคืบหนึ่งห้อง ได้แล้วครับ กะว่าหัว หัวมันเวลามันนั่น อย่างเห็นว่า หัวบ่หัวจะบ่ชนกันครับผม นี่ครับระยะห่าง เฮากาวเลยครับ กาวเลยนี่ครับ ยอดน้อยๆเนี่ยๆก็เก็บมาเสียบคือกันครับ ถ้าอยากมันดินบ่อยล่มเขาเนี่ยก็โปนี่ครับเอามือแตะ เอาแตะครับแตะมันแน่นบ่ให้อากาศเขาครับ ให้เขาได้ติด บางเที่ยเสียบลงไปมันเป็นเว้าครับผม เป็นอากาศ อยู่ข้างใน ดิน นะครับมาเสียบลงเลย นะครับอย่างนี้ กาวเลยครับ ปลูกง่ายๆครับผม เสียบซ้ำได้ก็ได้ครับบ่มีผิดมีถือครับผม ขอแต่ว่าอย่าเอาปลายลงครับ <laughs> เป็นบาทที่ เอาปลายลงที่ ครับ การปลูก เพราะดินข้างใต้มันซุ่มอยู่แล้วครับมันตายยากอยู่แล้วครับมัน ก็แช่น้ำไว้แล้วครับ เสียบเลยครับ เสียบเลย เสียบไปครับผมมึงได้ดินว่างมึงได้พ่อแซมได้ ก็ปลูกแซมไปครับ ครับ ง่ายๆครับผม เสียบด้วยมือปุ๊บ เสียบปั๊บ มือแตะไป ครับ เอาใบออกหลายๆ เอาใบออกหลอดนั่นสิครับนี่ติดไว้ครับ ตั้งตัวได้ไว้แทงยอดเร็วครับ ถ้าใบหลายนี่ มันจะซัวจะ นั่นตั้งตัวได้ครับ บางเที่ยเฮาฟ้าวเฮา อันบ่มีเวลาเฮาก็เอาใบหลายก็บ่เป็นหยังครับผม ครับ เสียบลงเลย ระยะห่าง ขึ้นอยู่กับเฮาครับมักส่ำใด จัดเลยครับ แล้วก็สิปลูกปลูกเบิดพันธุ์นี่แหละครับนี่ เบิดสองมัดแล้วผมก็สิไปไถให้ปลูกอ้อยครับ อ้อยคั้นน้ำครับผม แล้ว ปลูกมันเทศครับ ปลูกกำกันนี่ครับปลูกกำกัน ครับ ก็ได้จะดีช่วงเคอร์ฟิวครับผม เฮ็ดหยังก็ยากยาก การค้าการขายก็ ยากเขาก็ปลูกไปกินนี่แหละครับ นี่ครับง่ายๆครับผม จากเขาปลูกมันแล้วครับ มาเบิ่งอ้อยที่ผมซ้ำไว้ครับผม ผมสิย้ายลงปลูกแปลงปลูกแล้ว เพราะ ผมซ้ำได้ก็ เกิดแน่ตายแน่ครับผมนี่ครับ อ้อยสุพรรณบุรีห้าศูนย์ครับผม แล้วผมก็สิไปแยกเป็นนอเป็นกอครับ ไปปลูกนี่ครับ เกิดแน่ตายแน่ครับผม นี่ <laughs> ครับ อันนี้เป็นอ้อย อ้อยดำครับผมนี่ ฟัง นี่ครับนี่บักงามเลยมึงนี่ เดี๋ยวผมก็สิไปแยกเป็นท่อนครับผมบัดนี้เป็นท่อนลงปลูก นะครับบางนึง สุพรรณบุรีห้าศูนย์ครับ ปลูกไว้ให้หน้าครับผม ท่านนี่ นี่ครับปลูกเป็นหม่องไว้ไม่ไก่น้ำ นะครับบางนึง ผมก็สิกู้มันเกมันอัน เทศออก บ่ได้งามดอกครับบ่มีน้ำ ครับบ่ บ่มีน้ำบ่งามครับก็สิกู้ออก อันเตรียมให้หน้าไว้ทยอยเขาครับผม วันนี้บ่ได้เสียหญ้า <laughs> นี่แหละครับบ่มีระบบน้ำมันก็ ว่าส่ำนี้ครับผมก็สิเอายอด นี่ไปเสียบไว้หม้องที่ผมเสียบเมื่อกี้นะครับ เรียบเอายอด นะครับอ้อย ผมก็สิเตรียมแปลงปลูก ย้ายออกจากไร่นาครับเตรียมไร่นาปลูกอ้อยเอิ้นปลูกข้าวครับ อันนั้นสิงคโปร์ครับผมอ้อยคั้นน้ำสิงคโปร์ครับ อันนี้สุพรรณบุรีห้าศูนย์ครับ จั่งใดเพราะว่าไปเอาพันธุ์นำเพิ่นมาเขาเจ้าก็ว่าสุพรรณบุรีครับ แต่หน่อมันต่างกัน อันนี้หน่อใหญ่ฝั่งนั้นหน่อน้อยครับ สองแปลงสองหม้องนี้มันสิต่างกันเลยครับ หน่ออ้อย แล้วผมก็สิไปขยาย ครับ นี่เป็นอ้อยดำครับผม อ้อยดำมันสิมีดำขอห่างกับดำขอที่ครับ อันนี้ดำขอห่างครับผมแซ่บคือหยังนี่ครับกรอบนุ่ม หวานคือหยังนี่ครับนี่อ้อยดำได้ซ้ำนี่แหละครับ <laughs> ที่ไปขยายเอามันบ่ค่อยเกิด หดน้ำแน่บ่หดแน่ก็ตายนะครับ อันนี้อ้อยสิงคโปร์ครับผม อ้อยคั้นน้ำสิงคโปร์ครับ พ่อเพิ่นเอาปุ๋ยมาใส่มื้อเช้านี่ครับมาใส่ปุ๋ยมัน ผมก็สิไปขยาย ตัวนี้กับตัวนั้นอันเดียวกันครับผม อ้อยพันธุ์สิงคโปร์ครับผม โอเคครับเดี๋ยวพาเบิ่งมันแก้วครับหรือมันเทศแครอท <laughs> นี่ผมปลูกไว้ นี่แหละครับ สองไร่นานี่บ่เฮ็ดข้าวครับผม นี่ถูกฝนแหน่ก็กำลังล้มเครือครับ เทวดาเหี่ยวใส่ให้สองสามมื้อว่าหั้น แต่ทันได้ฮอร์โมนมาฉีดอยู่ มีสองไร่นาครับ ว่าบ่เฮ็ด สิบ่หยอดข้าวครับผมบ่ใส่ข้าว หรือว่าสิเฮ็ดหยอดข้าวรุ่นหมู่ครับผมนี่ เฮ็ดหลาหลาหมู่ครับ เป็นมุมสูงครับผม กำลังล้มเครือ กำลังล้มแล้วกำลังสิแตกเครือครับผม บ่มีน้ำปานใด เขากำลังสิล้มเครือ คือว่ากำลังสิล้ม ล้มแล้วมันก็สินั่นไป จักหน่อยก็ลงหัวครับผมนี่ครับ โอ้มันม่วงรอดอันเดียวครับผม <laughs> มันม่วง มื้อนี้ตายครับนี่เห็นบ่ครับมื้อนี้ตาย มันแห้งเนาะครับบ่มีน้ำ เสียบไว้นำข้างกันแท้ครับนี่อันนี้ก็ตาย อันนี้ไคอยู่ มันแครอทครับนี่ล้มเทื่อล้มเครือ กำลังสินั่น บ่มีน้ำครับมันเลยแข็งแก่นจั่งซี้แหละครับ พอได้เฮ็ดเป็นพันธุ์ครับผม โอเคครับคลิปนี้พอไว้ส่ำนี้นะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ลูกอีสานด้วยครับผม ขอบคุณคนที่รับชมคลิปของผมครับ โอเคครับสวัสดีครับ